ตีนเปล่ากับรองเท้าไหนลื่นเหรอ
ว่ารองเท้า เหน็บกว่าเฮีย
กำลังจะถอด กำลังจะถอดรองเท้าหนึบกว่า วังมรกต
แอบได้ถ่าย
โอ้โห
ไม่จบอีกแล้ว
คุณ เฮ้ยเดี๋ยวดิมาถ่ายกับป้ายไหม
เอ๊ะ เดินต่อไหม
ถ่ายนะอยากถ่ายนะ
เฮ้ยมึงเห็นว่าสถานการณ์น้ำ safety อะ
ไปเลย
เออ
ไหนวะ
โปรดระวังอันตราย
น้ำลึกหกเมตรเองวังมรกตอะ
และปีนป่าย
หกเมตรไอสัตว์สี่คนต่อกันยังไม่ได้เลยเนี่ย
หกเมตร
ไม่มีชั้นให้ปีนเลยนะเว้ย เรียบเลยนะ
เดี๋ยว
ใช่ครั้งหน้าเดี๋ยวกูเชือกฟางมาด้วย วับ
ไนล่อนไนล่อนเชือกฟางไม่อยู่
เคยเห็นพวกถังดับเพลิงไหมไอ้พวกดับเพลิง
ไนล่อนเชือกฟางไม่อยู่
เหี้ย
ก็อารมณ์ดีมายืนตากฝนกันต่อ
กูไม่เคยมีวิวนี้อ่ะ
แต่มันมันก็โอเคเพราะว่ามัน
เออเนี่ยกล้องถ่ายเป็น
มันไม่เชิงเนี่ย
มันไม่มีตัวตัดตอน
ถ่ายแบบ
ต้องถ่ายรีบไป
ตอน
slow motion อะ
นี่ใช่ไหม
ถ่าย slow motion วอนให้ลมพัดพาหัวใจที่ลอยไป
ไปเดี๋ยวเอาเป็นรูปหรือว่าเป็น
โอ้
จาก
อะไร
แค่ไขเลยเหรอ
ที่ใด
เอาวิดีโอด้วย
วิดีโอ slow เหรอมีวะไอ้บน
เออ
มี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 จะถอดกล้องแป๊บนึง
เนี่ยมึงก็ถ่ายถ่ายแพนแบบ
พวกมึงน่าจะอยู่นานกันแล้วล่ะ
ถ่ายแพนเป็นช็อตเป็น